กระปู
เฉพาะมุงเดียวได้นี่ <laughs> สองไอ้น้องพากันไปไล่นก โอ้
สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็พากันมาเก็บหอย อยู่ นาพี่น้องเอ้ย ได้อยู่บ่สมิง
ได้อยู่ โอ้หลายอยู่ได้นี่
หลายอยู่บ่ ก็มื้อนี้ พอดี มาเก็บหอยตอนเช้าก็ประมาณแปดโมงก็สิขึ้นเมื่อปิดอันนั้นขึ้นเมื่อเปิดร้านอันนี้ก็มาเก็บหอยก่อนตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยก็ใครก็ไปซื้อเขาเขานะครับไปซื้อเขามันก็ สิแพงอยู่ <laughs> อันนี้เรามาเก็บตามธรรมชาติตามไร่ตามนาเก็บเมื่อใส่เครื่องขายเรามันก็สิประหยัดต้นทุนไปนำไปพี่น้องมา เบิ่งสามีเพิ่นกำลังเก็บผัวกำลังม่วนหลายบ่สามีทางนั้นหลายอยู่บ่
หลายอยู่แต่ว่าน้ำมงนี่มันมันหลายเราก็เลยบ่เห็นน่ะนะ
อืม อืม
เราเก็บตามแคมมันไป
โอเคขอสิเก็บทางนี้เด้อเก็บคนละเบื้องเฮา อือฮึนี่ เด้หลายอยู่เด้นี่เด้อ่าตัวหอยทางนั้นนั่นนี่ นะ
งมไปนะ
อ้าสามีเอาขวดมาเอาขวดมาเอาขวดมาด่วน ขวดมาด่วนด่วนเลย มาขวดจ้ะ
นะ
มาคอยเก็บก่อนคอยเก็บก่อน
เออ
โอ้หลายจะแท้
<laughs>
เก็บไหม
เบิ่งบ่บ่หลายเขามันเป็นบ่พอ
เก็บมาจากอะ
นี่นี่
โผล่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  คน
อ่า น้อยๆเขาก็บ่เอาแต่สิเอาแต่หน่วยใหญ่ นี่
เอาเมื่อกระแสน้ำไว้คืนหนึ่ง
น้อยๆละ
<coughs> คืนที่สองกะออกมา ลวกแล้วก็ มาซอยไว้เนาะ
แม่น
แล้วลูกค้าเพิ่นสั่งเขาก็จะได้ตามสบาย
<laughs>
ไป
สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้องมามามาเก็บหอยอยู่หน้าพี่น้อง หลายอยู่ด้วยนี่ เอาเบิ่ง
ฟังนะน้ำฟังนะน้ำฟังนะน้ำ เห็นกระตุกเห็นหยังตามคลองก็เก็บขึ้นเด้อ ทิ่มมาฝาก
เก็บกระโฮมกันจังไหน
ไปไส
ไปหน้า ไปหน้า
หน้าจะปลาเวียด
เออยังบ่ทันแล้วบ่
ยังปลาเวียดเขาแล้วเอาไปซอยแล้ว
เออ
แล้วหน้าซองก็อ่าน
เห็นหน้าร้ายเนาะ
ไปสิมิไปเรื่อยๆ เห็นเห็นหลายอยู่
เห็น
หอยหอยกาบก็มีได้อ
มีหอยกาบ
นี่ไงกัน
หอยกาบเกีย แต่มันหายาก
เอาเขาต้องงมเลิกขึ้นไปอีก
เด้หอย สมิงบ่เห็นสมิง
ก็ยังยังบ่ได้มาฝั่งนี้เด้ ปลาก็หลาย จับบ่ได้ดอกปลาค่ะ
บางปีพ่อเพิ่นก็ปล่อยปลาลงใส่ แต่ว่าช่วงนี้คือสิปล่อยบ่ได้ดอกน้ำมัน น้ำมันหลายแหละน้ำมันท่วมนำ
จะปูพี่น้อง
ขับไปจุดนะครับกันนะจบอ่ะ
ก็มาอยู่ในกระตุกนี่
ทีมกระเทิงได้กระตุก
อ้าว
ทำความสะอาดไปเลย
หาบักใหญ่ ไปน้องอนนท์
ขึ้นไปเลาะตามให้หน้าหมดเลย
อืม
น้ำมันเริ่มเลิกเลย
น้ำมันเลิกเอาหา หาบ่เห็น อ้าวก็สิกระปูกินอันนี้
เด้อสมิง มาขอสิลง พี่พี่พี่ลายเลย มา เข่าก็แซมใหม่บ่ยังงามปานใด
แม่น จักกระปูกินบ่หรือว่า
หอย
หอยเนาะ
หอย
เออแม่นแม่นแม่นหอยหลายเด้ เก็บเท่าไรก็บ่หมดหอยนี่ <laughs> กินข้าวบ่แล้วนี่อีพ่อมาแซม แซมแล้วก็กัดอีก ไป ถึง
แซมใหม่สิยังหมด เป็นกระปูหอยก็เก็บมาหมดแล้วนะ
นี่เด้
อืม
นี่
นี่
<laughs> ใส่กระปู อืม ทั้งหอยทั้งกระปู กัดต้นเขา ตายเบิดพี่น้องเด้ <laughs>
มา แอบไง
นี่ป้างามบักไง ของหมักนอนนกับปูนา
หอยลายหอย
หลายหลายได้เด้น้ำบะกุ้งสองหน่วย
ฮะ
เบิ่งนะ
อืม หลายพอ
โมงนี้หลายอยู่ มีแต่หน่วยบักใหญ่
โอ้
ว้า
เริ่มถม
เป็นจุ่มอยู่เป็นจุ่ม
หอยก็หอยกินเขาพี่น้องเอ้ย
โมงนี้บ่มีเขาเลยโมงนี้
บอลในกระแสใหม่ตั้งแต่หมดแล้ว
บางมัน เฉพาะเก็บให้เดียวนี่ก็ <laughs> ได้หลายเติบแล้วเนาะเด้แม่นมันนะพูอยู่
พี่บอ
แม่น
ปลาก็หลายปลา กระปู
เฉพาะหมงเดียวได้นี่
เห็นอยู่บ่ทางนั้น
เห็นกระปูเอากระปู
กระปูก็เอ้า <laughs> กระปูหลายเนาะ
มาแบบเดียวเอง เกือบถึงคู่
อ่ะเลาะ เลาะลงใต้ เลาะลงไปห้องตัวพอ กะเลาะไปเลาะมาเก็บอยู่ในหน้าเองนี่นะเนาะ สามี
แม่น <laughs> ในหน้าในก็หลายเติบเลย
กะเลาะไปเลาะมากะเก็บอยู่แถวๆนี่แหละบริเวณนาเองนี่แหละเพราะมันหลายพอสมควรแล้ว <laughs> เก็บเอาไปนำให้น้องมันหลายแหละมันกินข้าวมันมันกินข้าวอันนี้พอเพิ่นแซ่บใหม่มันกะ กัดหมด บางเพิ่งแหว่ง นี่นี่กระปูบ่ฮะ
น่ะ กระปู
นี่จัดการมันรถ กระปูทางหอย
อืมอืม
อันเด่นๆหน่วยใหญ่เห็นบ่
อันนี้หอยจูบ
หอยจูบบ่เป็นหยังดอกหอยจูบ หอยกระต่ายนี่อันตราย
มันยังน้อยแล้วกว่า
ไปขึ้นมามีอยู่บ่โอ้โอ้โอ้ <laughs> หมื่นหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวเออ
อืมไหนเลาะไปบัดนี้
อะไรก็จับตัวไปดีป่ะนี่นี่สามิงในหลุมโอ้ไข่หอยกะหลายแต่แท้ <laughs> ไข่หอยหลายแท้ปิดทิมไปนะมันอุดมสมบูรณ์เกินไปเลย
เลาะบึ้งบัดนี้ให้นี้มีแต่เท่าเท่าหลายให้นี่
เอาปะ <laughs> เอา
<laughs> เท่าอันนี้มันมันเปื้อนมันจะกินกันแล้วมันเปื้อนกันเท่าห่วยที่สะอาดกว่านี้
คันได้เท่าเท่าที่สะอาดน้ำต้องไหลแต่ว่าบนได้น้ำมันไหลแล้วเท่าสะอาดป่าได้ไหมป่าน้อย
เออ โอ้จะได้ปลาบ่
บ่บ่ได้เอาปลาน้อยปลาเข็งน้อยเอาไว้มันใหญ่จึงมาใส่เบ็ดเอาปูก็หลายเลยปูโอ้แม่น
บ่ได้จ้ะ หน่วยบักใหญ่
หอยเชอรี่หอยกระต่าย
เด้เด้เด้อันนั้นมันบ่
เงา
สไลด์ซีเมนหอยเซอรี่
อืม
หลาย
เงาเงานี่และเงาทอนปังงาง
อันนี้มันมันตายบ่อันนี้โอ้ตัวไหนมันตายแล้วก็เก็บกาบมันขึ้นไว้อยู่บกยันเหยียบหอยบักใหญ่หนึ่งสลายยำนานสิบาตีน <laughs> หอยหลายโพดได้บ่บ่กุ้ง
เอาได้ปะฮะ
บ่มีแถวนี้
ฮะ
ไปรอให้อื่นบ่
บ่ไปได้เอาแล้วครับ ปลาหลายให้นี่ป้อเห็นเป็นพี่น้องน้ำฝนเย็นๆมีแต่ปลาน้อยเนาะจะมี
ปลาน้อยยังบ่ใหญ่
ปลาปลาเข็งน้อย มันทันใหญ่
ยามเกี่ยวข้าวพุ่นแหล้วเนาะจังสิได้มาใส่
อีกเดือน จะได้ พอเข้าแล้วครับ
ใส่เบ็ด ยามนี้ปลามันยังน้อย
ปลาหลายเนาะจะมาสอนเนาะ เห็นบ่นี่นี่มาเบิ่ง เข้ามาใกล้ๆให้หมดนี่ อันนี้คือหอยกินเข่านี่ เห็นบ่พี่น้อง
จนต้นข้าวมันหัก
นี่ จนต้นเขามันขาดนี่
เปื่อย
ตายแล้วนี่จังได๋นี่ขาดแล้ว
บ่ยังเลย
นี่เลยนี่ หลักฐานนี่คาเลย <laughs> หลักฐานคามือนี่
หลักฐานคามือ
โอ้ขนาดต้นแก่ปานนี้มันยังกินเนาะต้นทำไม มันยังกินเลย
มันหวานเลยเนาะต้นข้าว
โอ้ตายแล้วขาดอะไรนี่ นี่มันจะกินทางในเลยมันกินทางในเลย มันกัดเพื่อไปกิน ทางในใจทางใน
ยอดอ่อนทางในน่ะ
ยอนอ่อนมัน ได้ทางต้นแก่มันยังกินเนาะ
เสียดายเด้
บึ่งนี่ตะกี้หันดำเต็มแล้วได้พี่น้อง
แม่นเดี๋ยวนี้มันห่างแบบจีเลยพี่น้อง
หอยกิน
ลิงยิงยังยัง
ลองต้นกระปูไปนั่งเลย
<laughs> ทั้งกระปูทั้งหอย
หอยก็พอหอยนะแต่ว่าแต่กระปูได้นี่นี่ต้นเก่า
อืม แม่นแม่นแม่น เด้
นี่โอ้น้อยๆนี่เกินฮะ
โอ้ย น้อยๆก็กินมานะ
ต้นน้อยๆก็กินได้นี่ อืม
อืม <laughs>
โอ้
เสียดายต้นเขา
เก่งนะหอย เจอหอยแล้วก็กระปูด้วยนะ นี่นี่กระปูกับแม่
กระปูหน่อย
ไปเออเออ
เห็นบ่
อ้า
หนีบ <laughs>
นี่มือ
นั่นสาเหตุนี่แหละ ต้นเขาเขาจัง บางไปไหนพี่น้อง <laughs> แต่เก่าดำให้นี่เต็ม
อีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นบึงแน่บ่อนเนี่ยนะ ดำก็เสี่ยงแต่ละปีให้นี่ เพราะมันเป็นบึงเลยน้ำมันร้ายน้ำมันอ่างตลอดเวลาเลยบัดนี้
แม่นเนาะ
เป็นบ่อนหากิน นะ
<laughs>
เป็นบ่อนหากินของชาวบ้านในบ้านเท่านั้นแหละพี่น้อง บ้านโพไซ ก็ แถวในบ้านเพิ่นเนาะลงมาหาเก็บกระปูเก็บหอยหรือว่าการป่าใส่เบ็ดแต่ว่ายามนี้นะยังบ่เห็นไผใส่เบ็ดเพราะว่า ประมาณเดือนเก้าเดือนสิบเนาะเดือนสิบนี่คนจะมาใส่เบ็ดหลายเพราะปลามันเริ่มใหญ่ตอนนี้ก็ปลายังน้อยอยู่ แต่ว่าก็เห็นเขามาสอนอยู่มาสอนปลาเก็บกระปูเก็บหอยเนาะมีอยู่แบบหลายอยู่
แม่น
เก็บไป กินเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ถ้าว่าหลายเพิ่นก็เก็บ ส่งตลาดขาย
อืม ไปขายอยู่ตลาด
พอได้ ขายมะเพ็ดปลาแดกแป้งนัวอย่างนี้แหละเนาะ ก็คือเฮาตอนนี้แหละ <laughs> ก็คือเฮานี่แหละพอพอได้ ขายเผ็ดแป้งนัวพอได้ประหยัดงบไป
แม่นแม่น อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดไปพี่น้อง
โอ้หลายเติบเลยสิพอเนาะ
เอาบ่
หลังเนาะกลับเนาะไปมาเปิดห้านเขาต่อ
ใส่
แป๊บเดียวเลยนี่
น่ะ แป๊บเดียวยังได้นี่
รอแป๊บเดียวแล้วบ่ฮอดชั่วโมงนี่คันรอดนๆได้ละได้หลายอยู่
อืม เอาไปแส่ก่อนเนาะ
อืม
แส่มื้ออื่นจึงค่อยเอามาต้ม
อ่ะเอา
ใส่ตำ
เรากลับ ตอนนี้ก็ ใกล้สิฮอดแปดโมงแล้ว พากันเลาะกลับก่อนยังไงสิมั้ย
ไข่หอย
ไข่หอย
งามเนาะ
งามแล้วมันสิกินข้าวจอนติ แต่ว่าไข่หอยงามมันกินข้าวจอนเด้ไป มันเริ่มสวยแล้วพี่น้องเลาะกลับไปแล้วก็อาบน้ำในเปิดห้านขายของเขาคือเก่า
สองไอ้น้องพากันไปไล่นก โอ้ นั่น ไปแล้ว <laughs> เก็บไปเก็บมาเกือบเต็มกระถางพี่น้องมึงดู ว้าครึ่งถัง
เครื่องถังเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรนะพวก
หามาแป๊บเดียวนึงได้นี่
บ่ฮอดชั่วโมงครับ เต็มถังเลยเด้อนี่เครื่องถังเลย ไป อันนี้ก็สิได้ เมื่อก่อนกลับเมื่ออาบน้ำในใส่เครื่องใส่ของแล้วก็เปิดห้านขายตำแซ่บเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่เมื่อวานนี้เมื่อวานเมื่อคืนนี้เนาะบ่มีเป็ดซ้ำเนาะ หาเป็ดก็บ่ได้ก็
แม่นบ่ได้เป็ด
มีแต่ตำกับ ไข่ลูกส่วนปิ้งเป็ดก็บ่ได้ปิ้ง เป็ดก็มันเริ่มหายากแล้ว <laughs> เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนน้ำตายภาคลายนะเป็ดก็บ่ค่อยมีมันอึด ก็ มื้อนี้ก็พอดี ชวนสามิงมา <coughs> มาเก็บหอยแล้วก็เก็บกระปู
หอยอยู่หน้า
อยู่นาเอาเมื่อไว้ ใส่ตำเอาก็ประหยัดต้นทุนไปเนาะสามิง
แม่นแม่นอยู่นามันหลายเด้เลยชวนกันออกมาเก็บอยู่นา
เพราะว่า ถ้าเราซื้อเขาก็เราก็มาเก็บอยู่นาคือเก่าเนาะมาเก็บอยู่นาเราก็มาขายให้เราคือเก่าเพราะฉะนั้นเราก็มาเก็บเองนำบางเทื่อก็บ่ทันค่าเวียกก็ซื้อเอาเนาะเล็กน้อย
แม่น อืม
ถือว่าประหยัดต้นทุนไป <laughs> เอาคลิปในกาสิได้ขอจบเพียงเท่านี้ ที่ได้ขอลาไปก่อนต้องขอขอบคุณและขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนที่ติดตามและรับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดและที่สำคัญต้องขอขอบใจพี่น้องที่บ่ข้ามโฆษณาเพราะว่ารายได้ของเฮากะมาจากโฆษณาเนาะ
แม่นพี่น้องต้องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า
<laughs> คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องไป ไปสมิ
ค่ะ